ทะลุมิติมาเป็นตัวประกอบในนิยายตอนที่ 20 ในที่สุดพ่อของปอแก้วก็ได้เลื่อนเป็นข้าราชการระดับสูง รวมถึงปอแก้วก็ได้เลื่อนขั้นเหมือนกัน ข่าวนี้ทำให้ปอแก้วดีใจมาก ถึงจะจับหัวหน้าโจรและคนอื่นๆไม่ได้ แต่ก็กำจัดพวกมันไปได้หลายคน รวมถึงอาวุธที่อยู่ที่บ้านหลังนั้น ถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรง และก็ตัดกำลัง พวกกลุ่มเสรีและก็พวกโจรได้เป็นอย่างดี ตอนนี้ปอแก้ว ได้ทำงานร่วมกับซาวินและโคตินอย่างเต็มตัว ไม่ต้องคอยเป็นลูกน้องอีก หากมีเหตุฉุกเฉินก็สามารถสั่งการลูกน้องได้ทันที ไม่ต้องรอคำสั่งจากใคร หรือว่าความเห็นจากใครทั้งนั้น ข่าวดีของปอแก้ว แต่ต่อมาไม่นานก็มีข่าวร้ายของปาลิน เมื่อมีคนพบศพของอัคคี ซึ่งยืนยันจากรูปลักษณ์สันฐานภายนอกว่าใช่อัคคีอย่างแน่นอน เพราะอย่างนี้ทำให้จันมาถึงกับเข้าโรงพยาบาล พันแสงเองก็โศกเศร้าไม่น้อย ชมจันเองตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ห่วงแต่แม่ที่จะเป็นอะไรไปอีกคน ปาลินเสียใจมาก คิดว่าตัวเขาเองจะมาเจอความโชคร้ายได้เร็วขนาดนี้ คนที่ตายไปคนแรกก็คือพี่ชายเหรอเนี่ย แล้วต่อไปจะเป็นใครล่ะ ต้องตายเพราะนายเอกอย่างปอแก้วอย่างนั้นเหรอ มันทำให้เขาคิดแค้นและเจ็บใจ ใครจะไม่เจ็บใจบ้าง ต่อให้มันไม่ใช่ชีวิตจริงของตนเอง เป็นแค่ในนิยาย แต่มันก็มีความผูกพัน มันมีความรู้สึก แล้วอีไลทำไมถึงได้ไร้กาจนัก อ้ามอีกคนหนึ่งเขาแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเกิดเรื่องนี้จริงๆ พวกนั้นไม่จำเป็นต้องฆ่าพี่ชายเขาก็ได้ แค่ทำร้ายก็น่าจะพอแล้ว ไม่น่าเลย พี่ชมจันทร์ นี่ ศพของพี่อัคคีอยู่ไหน ตอนนี้ อยู่ที่โรงพยาบาลทหาร แล้วเราจะปล่อยไว้อย่างนั้นล่ะครับ อย่างน้อยๆเราก็ต้องทำพิธีศพ ทำนะทำแน่ แต่มันไม่ง่ายนะสิ ก็พวกทหารพวกนั้นไม่ยอมให้เอานำศพ ของพี่อัคคีมาพิสูจน์ หรือว่าชี้ชัดที่แน่ใจว่าคืออัคคีจริงๆ บ้าจริง มันเกิดอย่างนี้ได้ไงครับ อย่างนี้เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าคนนั้นเป็นพี่อัคคีจริงๆ พี่ก็คิดเรื่องนี้อยู่ แต่เรื่องนี้มันซับซ้อน มันต้องยื่นเรื่องหลายขั้นตอน ถ้าอย่างนั้นผมจะให้ ซาวินช่วย ปาลิน คิดว่าซาวินจะช่วยได้เหรอ พี่ชมจันทร์ไม่ต้องห่วงนะครับ ยังไง มันก็ยังมีความหวังนะครับ เผื่อศพที่พบนั่นไม่ใช่พี่อัคคี แต่ชุดที่ใส่และรูปร่างนั่นมันก็ใช่นะ แต่ผมยังอยากจะเชื่ออย่างนั้นครับ ผมอาจจะโง่นะครับพี่ชมจันทร์แต่ผมก็ตามใจแล้วกัน ถ้าอย่างนั้น พี่ก็จะเอาใจช่วย ครับ ซาวินยังคงรอปาลินอยู่ที่โรงพยาบาล เขาไม่เคยเห็นน้ำตาของปาลินมาก่อน ครั้งนี้เขาได้เห็น แต่ปาลินก็ไม่ได้ร้องไห้ต่อหน้าเขา แต่กลับมีร่องรอยและร้องไห้ไปอย่างหนัก ยังรออยู่เหรอ ก็รอสิ เป็นยังไงบ้าง ตอนนี้แม่ก็ต้องพักผ่อนเยอะๆ พี่ชมจันทร์ต้องให้ยานอนหลับ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นแหละ แล้วนี่จะเฝ้าแม่ หรือว่าจะกลับไปด้วยกัน อยากจะกลับ แต่จะกลับก็กลับสิ มีเรื่องขอให้ช่วยหน่อย ก็ว่ามา ช่วยได้เท่าที่จะช่วย ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ ก็รู้นะสิ ว่าปาลินจะขออะไร เรื่องศพของอาคีใช่ไหม ใช่ ฉันอยากพิสูจน์ว่า นั่นเป็นพี่อาคีจริงๆหรือเปล่า โรงพยาบาลทหารก็ตรวจแล้วว่าเป็นอัคคีจริงๆ แต่ว่าก็อยากจะตรวจให้แน่ใจ นี่ไม่เชื่อเหรอ ศพนั่นน่ะปอแก้วก็เป็นคนพบเอง นี่เราไม่เชื่อเหรอ ในเมื่อเขาพิสูจน์แล้วทำไมต้องพิสูจน์อีก หรือว่ายังทำใจไม่ได้ เปล่านะ แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่า เอาละเอาละฉันรู้ว่าปาลินกำลังเสียใจ อาจจะรับไม่ได้กับเรื่องนี้ ค่อยๆคิดใจเย็นๆ ฉันรู้ว่ามันอาจจะยาก แต่ปาลินก็ต้องรู้ว่าอัคคีตายไปแล้ว ปาลินถึงกับร้องไห้ แค้นไปหมด นี่แหละความแค้นที่เขากำลังจะเป็นศัตรูกับปอแก้วที่เป็นนายเอกอย่างนั้นเหรอ รู้สึกไม่ดีเลย พ่อกลับมากับเขาที่บ้าน ใช่สิ ต้องอยากรู้ว่าพี่ของเขาเนี่ย จะได้การชดเชยยังไง เขาต้องล้างแค้นให้กับอัคคี จะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนี้แน่ อย่างน้อยๆ เขาต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนฆ่าพี่ของเขา อีไลหรือว่าอามกันแน่ แต่แล้วพอมาที่บ้านพักก็เจอกับปอแก้ว ที่ขนข้าวขนของมาพักที่นี่เหมือนกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น สวัสดี ปาลิน เสียใจด้วยนะ ครับ แล้วคุณปอแก้วทำไมถึงอยู่ที่นี่ ก็ผมมีงานต้องทำร่วมกับคุณซาวิน ก็เลยต้องอยู่ที่นี่นะครับ คงไม่อึดอัดใจใช่ไหม ไม่หรอก ตามสบายเลยคุณปอแก้ว ตามสบายเลยครับ เพราะคุณไม่ต้องมาขออนุญาตจากผม เจ้าของบ้านเขานู่น ผมมันก็เป็นผู้อาศัยเหมือนกัน ขอตัวนะครับ ปาลินขึ้นไปบนห้อง ปอแก้วขยับเมื่อเห็นซาวินจะตามปาลินขึ้นไป เดี๋ยวก่อนสิครับ มีอะไรเหรอครับคุณปอแก้ว ปาลินไม่พอใจอะไรผมหรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะผมอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรหรอก ตอนนี้ปาลินกำลังเครียด กำลังเสียใจ ที่อัคคีต้องมาจากไปแบบนี้ ครับ ผมเข้าใจ ผมก็มีส่วนทำให้อัคคีต้องตายไปเหมือนกัน แต่ผมไม่มีเจตนาร้ายกับใครจริงๆนะครับ ผมรู้ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณไปเถอะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูปาลินซะหน่อย ซาวินพูดแล้วก็เดินไป ทีนี้ปอแก้วห้ามไม่ทัน พอซาวินเข้าไปในห้อง ปาลินก็โผล่เข้ากอด ซาวิน ฉันไม่อยากให้ปอแก้วอยู่ที่นี่ ให้เขาออกไปจากที่นี่ วันนี้ตอนนี้เลยได้ไหม เอาอย่างนั้นเหรอ ใช่ ทำได้หรือเปล่า ฉันยอมรับว่าฉันอดคิดไม่ได้ว่าปอแก้วจะเป็นสาเหตุทำให้พี่อัคคีต้องตาย ฉันอยู่ร่วมบ้านกับเขาไม่ได้หรอก ถึงแม้ว่าปากจะพูดว่ายอมรับและไม่โกรธ แต่ใจมันก็คิด แต่ฉันเพิ่งบอกเขาว่าให้อยู่ที่นี่ตามสบาย แล้วจะอยู่ๆจะให้เขาไป มันใช่สิ เอาเรื่องงานมาอ้างอีก แท้ที่จริงแล้วอ่ะ นายก็อยากให้เขาอยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะเป็นคนไปเอง ฉันจะไปอยู่กับแม่ที่โรงพยาบาล ไม่เอาน่า ปาลิน เราเป็นแฟนกันนะ ฉันจะเห็นคนอื่นดีกว่าแฟนได้ยังไง แล้วจะเอายังไง ถ้านายไม่ไล่เขาไป นายก็ทำไม่ได้อ่ะ ฉันจะไป นายก็ไม่ให้ไป นายต้องเลือกแล้ว โอเค โอเค อย่างนั้นเราไป อะไรนะ เราเหรอ ใช่ เดี๋ยวฉันกับปาลินจะกลับไปที่บ้าน บ้านของฉัน พอปอแก้วรู้ว่าซาวินจะพาปาลินไปที่บ้าน เพราะเห็นถือกระเป๋าเสื้อผ้า น่าจะเป็นเสื้อผ้าของปาลินซะมากกว่า ทำไมอยู่ๆถึงได้จะกลับบ้านล่ะครับ ไม่พอใจอะไรที่ผมมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า ไม่หรอก พอดีผมไม่อยากปล่อยให้ปาลินอยู่คนเดียว เวลาที่เราออกไปทำงานกันครับ ช่วงนี้เราต้องตามจับพวกนั้นให้ได้ มันเหิมเกิมแล้วมันก็ทำร้ายคนของเราไปเยอะ แล้วที่แน่ๆอัคคีก็เป็นคนสำคัญในกรมทหารด้วย จริงสิครับ อิจฉาปาลินจังเลยนะครับ มีคุณซาวินเป็นห่วง ปาลิน ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะ ครับ ปาลินพูดแค่นั้นแล้วก็เดินไปที่รถทำให้ซาวินต้องรีบเดินตาม พอขึ้นรถได้ ก็รู้สึกว่าปอแก้วยังคงจ้องมองเขาอยู่ เป็นห่วงกันมากเลยสินะ ปอแก้วพึมพำในขณะที่เขาต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้คนเดียว ไม่สิ ใครจะอยู่ที่นี่คนเดียวกัน เขาก็ออกจากบ้านแล้วก็ไปพบโคติน ส่วนทางด้านปาลินมาที่บ้านทำให้พรรษาดีใจมากที่ได้เจอ โถ ทำไมไม่บอกก่อนเนี่ยว่าจะมา แม่เลยไม่ได้เตรียมห้องหับเอาไว้ ไม่เป็นไรครับ ให้ปาลินนอนห้องผม อุ้ย แหมมาแรงนะเราเนี่ย ยังไงกันจ๊ะจะนอนห้องเดียวกันเลยเหรอปาลินว่ายังไง ครับเพราะปกติผมนอนที่บ้านพักก็นอนห้องเดียวกันอยู่แล้ว จ้าจ้าแม่ก็ว่าดีแล้วล่ะ ห้องจ่าซาวินก็ใหญ่โต นี่แม่ก็เพิ่งไปเยี่ยมจันมา ขอบคุณนะครับ ที่ไปเยี่ยมแม่ผม เธอยังไม่รู้สึกตัวเลยแต่ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวแม่จะไปอยู่เป็นเพื่อนแม่ของเราเอง แล้วเราล่ะตามสบายเลยนะ กินข้าวกินปลามาหรือยัง ไม่เป็นไรครับแม่เดี๋ยวผมจัดการเอง จ้าดูแลน้องให้ดีๆแล้วกัน ครับ ปาลินเข้าไปในห้องส่วนซาวินไปยกอาหารมาให้กับน้อง กินซะหน่อย นายเป็นห่วงฉันจริงๆหรอ ไม่เป็นห่วงคนที่อยู่ที่บ้านพักคนเดียวหรือไง ไม่เอาน่า ฉันน่ะ จะห่วงใครมากกว่าปาลินไม่มีแล้ว จริงหรอ แล้วเรื่องศพของพี่อัคคีล่ะนายพอจะช่วยฉันได้ไหม ฉันอยากรู้จริงๆ ฉันจะลองดูแล้วกัน เพราะเรื่องนี้อยู่ในความดูแลของปอแก้วมันอาจจะเป็นการก้าวก่าย ทำไมเขาถึงได้มีอำนาจเยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าเขาได้เลื่อนขั้นแล้วไง เทียบเท่ากับฉันแล้วก็โคติน นี่นายต้องรักฉันให้มากๆนะเราเป็นแฟนกันแล้วนายห้ามมองคนอื่นห้ามหวั่นไหวกับคนอื่น ฉันรู้แล้วนี่เรายังหึงปอแก้วกับฉันอยู่เหรอ ก็มันน่าไม่ล่ะ ถึงฉันจะเสียใจเรื่องที่พี่อัคคีตายแต่ฉันก็กลัวเสียนายไปด้วย ยิ่งนายทำงานด้วยกัน ไม่ต้องคิดมากแล้วนะ เชื่อใจฉันไหมตอนนี้เราไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วนะ เราเป็นผัวเมียกันแล้ว ปาลินยังคงไม่สบายใจตอนนี้เขารู้แล้วว่าตัวประกอบอย่างเขาทำไมถึงได้อยู่เข้าข้างตัวร้าย ก็เพราะปอแก้วทำให้พี่ชายต้องตาย แล้วคนต่อไปจะเป็นใคร พ่อเหรอแม่ หรือว่าชมจันทร์ พี่เขยหรือว่าตัวเขาเอง อีไลต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ก็ลองทำอย่างนี้สิอาม ก็พวกทหารกับตำรวจมันเล่นเราไม่เลิก แล้วถ้าพวกนั้นไปสูตรศพว่านั่นไม่ใช่อัคคีแกจะทำไงวะ เฮ้ย คนพวกนั้นน่ะเหรอไม่มีทางรู้หรอกน่า แกคิดเหรอว่าการพิสูจน์น่ะมันจะทำกันง่ายๆฉันมีคนที่ไว้ใจได้ และจะไม่ทำเด็ดขาด แกคิดว่าซื้อคนพวกนั้นได้เหรอ แน่นอน ฉันเราสงสารอัคคีจริงๆแต่ที่สงสารกว่าก็คือปาลินแล้วก็ครอบครัวน่ะจะว่ายังไง แกจะเอายังไงวะ ถ้าปาลินรู้เรื่องนี้ เขาไม่โกรธแกแย่เหรอ ไหนแกบอกว่าแกชอบปาลินไง ชอบก็ส่วนชอบ แต่เนี่ยมันเป็นความปลอดภัยของทุกคนนะเว้ย ฉันเราสงสารอัคคีจริงๆ ถ้ารู้แล้วจะเป็นยังไง คนที่บ้านก็คงเสียใจแย่ แกก็อย่าบอกแล้วกัน ถ้าแกไม่อยากให้หมอนั่นเสียใจ เดี๋ยวฉันจะขอเข้าไปดูซะหน่อย ไม่ได้นะอีไล ทำไม แกหวงขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันไม่ทำอะไรหรอกนา ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันไปด้วย ทั้งสองเข้ามาในห้อง แค่เพียงไม่กี่วันอัคคีก็ผอมลงไปมาก แต่หลังจากที่อามาดูแล อัคคีก็ดีขึ้น สายตาที่มองมาอย่างเขา เต็มไปด้วยความเกลียดชัง และมันทำให้อีไลอยากเอาชนะ อามแกออกไปก่อนเถอะวะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเอง เฮ้ย ไม่ต้องห่วงอาม ฉันไม่ทำอะไรแน่ อามออกไปแล้ว เหลือเขากับอีไลทำให้อัคคีรู้สึกไม่วางใจ หมอนี่เดินมาที่เขา แล้วก็ขึ้นมาบนเตียง นายจะทำอะไร จะทำอะไรเหรอ ก็อยู่สุขสบาย มีคนเอาใจมาตั้งหลายวันแล้วนี่ ก็ถึงเวลา ต้องชดใช้กรรม ทำอะไรอีก ปล่อยฉันนะ อัคคีร้องเพื่อจะให้อามเข้ามาช่วย แต่มันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ร้องแล้ว เมื่อใหญ่ๆปิดปากของอัคคีไว้ แล้วอีไลก็บังคับขืนใจอัคคีอีกครั้ง เมื่อสำเร็จเขาก็แต่งตัวแล้วเดินออกไป ไม่แม้ที่จะหันมามองอัคคีอีก อาไม่คิดว่าเพื่อนของเขาจะลงมือทำร้ายอัคคีทั้งๆที่รับปากไปแล้ว พวกเขาถึงขั้นชกต่อยกัน อีไลเองได้แต่เช็ดเลือดที่มุมปากของตัวเอง หันมองเพื่อนด้วยท่าทีที่หงุดหงิด แกต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ ถึงจะพอใจอ่ะ ฉันขอโทษ ฉันลืมตัว ลืมตัวเหรอ แกไม่เคยเป็นอย่างนี้นี่หว่า รับปากแล้วก็ไม่ทำตาม อย่าหวังเลยว่าฉันจะให้แกเข้าใกล้อัคคีอีก โถ่ยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ อีไลหงุดหงิดมาก ดูอามเป็นห่วงเป็นใยอัคคีแล้วเดินเข้าไปในห้อง แล้วออกมาอีกที มีอัคคีอยู่ในอ้อมแขน นี่มันจะพาอัคคีไปไหนกัน ไออาม แกอย่าขวางนายอีไลถอยไป นี่แกจะทำอะไร จะทำอะไรเหรอ ฉันจะพาอัคคีไปอยู่ที่ห้องของฉัน แกจะบ้าเหรอ ทำไม มันทำร้ายพวกเรา แกจะดูแลมันดีขนาดนี้ ฉันไม่ยอม พอเธออีไลแกดูใจร้ายมากเลยนะ ฉันเองเนี่ย ก็ไม่ได้ เป็นลูกน้องของแก แกเข้าใจไว้ด้วย ตอนนี้อัคคีอยู่ในความดูแลของฉัน แล้วแกก็ยอมแล้วด้วย ถอยไป อัคคีไม่อยากจะฟังสองคนนี้โต้เถียงกัน เขาหลับตา แต่ใช่ว่าจะไม่ได้ยิน มันรู้สึก รู้สึกว่าสองคนนี่ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเลย เพียงแต่อามไม่ได้ข่มเหงเขาก็เท่านั้น พักอยู่ในห้องนี้ อีไลไม่เข้ามาแน่นอน นายก็พูดอย่างนี้แหละ ตอนอยู่ห้องนั้น แต่หมอนั่นก็มาข่มเหง นายก็เหมือนเหมือนกัน อัคคี นายไม่ต้องมาสงสารฉันหรอกนะ ฉันไม่รู้ว่านายทำดีกับฉันเพราะอะไร ถ้านายไม่ปล่อยฉันก็ฆ่าฉันเถอะ ไม่ได้ ยังไงฉันก็ไม่ทำอย่างนั้นหรอก แต่นายก็ไม่ปล่อยใช่ไหมล่ะ จะทรมานฉันไปถึงไหน หรือนายก็อยากได้ตัวฉัน เพียงแต่ว่า ไม่อยากทำเหมือนอีไล อย่ามองฉันแบบนั้นสิ ฉันไม่ได้เคยคิดแบบนั้นจริงๆนะ เหรอ แล้วทำดีกับฉันทำไม ฉันก็แค่สงสาร อีไลมันทำเกินไป สงสาร นายก็ปล่อยฉันไปสิ ฉันทำไม่ได้ อัคคี ถ้าทำไม่ได้ นายก็ออกไปซะ ฉันอยากอยู่คนเดียว แค่นี้นายทำให้ฉันได้ไหม ได้ ถ้ามีอะไรก็เรียกแล้วกัน ฉันจะรออยู่ข้างนอก อัคคีเสียใจมาก เขาไม่มีแรงที่จะหนีไปจากที่นี่ ต่อให้หนีก็หนีไม่พ้น เพราะมองไปรอบๆข้างนอกนั่นก็มีแต่ป่าทั้งนั้น ทำไมบ้านหลังใหญ่ถึงได้ถูกสร้างกลางป่า แล้วพวกนั้นทำกันได้ยังไง แล้วจะมีใครตามมาช่วยเขาไหม